สวัสดีครับคลิปนี้เรามาคุยกับพี่ใหญ่ชินบัญชรเจ้าของสมเด็จ เกือบสองล้านองค์ แล้วพระหลวงพ่อเงินอีกเป็นหมื่น หลังจากออกคลิปไปแล้วเนี่ยผมอยากจะมาถามว่าพี่ใหญ่ว่า ไอ้ที่ประกาศซื้อช่อละสองแสนเนี่ยมีคนมาขายให้ยัง
เอ่อบอกตรงๆเลยว่ายังไม่มีนะครับยังไม่มีติดต่อมานะส่วนใหญ่จะติดต่อขอเช่าแล้วก็ขอ
อ่า ครับ ครับ ครับ
อันนี้ต้องย้ำว่าขอเยอะมากนะครับเห็นเพราะว่า
อ่า
เอ่ออยากได้บารมีนะครับแต่ด้วยเหตุผลที่ว่าอะไรที่เราให้ไปด้วยฟรีเนี่ยมันจะไม่มีค่า
อ่า เออเฮ้ยอะไรที่ให้ฟรีจะไม่มีค่า
ถูกไหมครับ ไม่มีค่าเพราะว่าเขาถือว่าได้มาง่าย นะครับเพราะนั้นเราต้องบอกเลยคุยกันง่ายๆเลย
อ๋อ ขายให้บูชา
อ่าให้แบ่งแบ่งกันในราคาที่เราตั้งไว้ดีกว่านะครับไม่ใช่ว่าเออคุณได้ไปแล้วเนี่ยบางทีเดี๋ยวบางคนย้อนกลับมาว่าเราโง่ว่าให้ฟรีเข้าไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราบอกเลยว่า
ครับ อ่า อ่า
อ่าเราตั้งราคาไว้เลยดีกว่า ห้าพัน บาท
อ่า
มาดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า
เพราะว่าเขาคือถ้าของฟรีเนี่ยเหมือนกับ
มันจะไม่มีค่าเลยจริงๆนะครับ
เรา คือเป็นปกติอยู่แล้วเนี่ยถ้าเราไปงั้นถ้าให้ฟรีเราก็ให้คนอื่นต่อแล้วก็ไม่เก็บรักษาเดี๋ยวก็หายอีก
ครับ ใช่และอย่างพวกนี้บอก บอกเลยนะว่าดีไม่ดีได้ฟรีไปขายด้วย
เอาไปขายต่ออีกเอาไหม
มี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 อ่า
อ๋อมีมีอยู่แล้ว
ไอเช่าเช่าไปขายมันก็เรื่องปกติ
แต่ได้ฟรีไปขายนี่เป็นเรื่องไม่เป็น่เรื่องพิเศษ
อ่า อาคือเขาไปแบบกำไรชีวิตเขามองไปอย่างนั้นเลยนะ กำไรชีวิตเลยเพราะถือว่าได้ฟรีไง
เขา ครับ
ขายเท่าไหร่ก็ได้
ครับ
ให้อาจจะขายร้อยก็ได้เพราะได้ฟรีไป เพราะพวกนี้เขาจะมองไม่มีค่านะ
อ๋อ
เพราะนั้นถ้าเราตั้งกำหนดเกณฑ์ห้าพันหนึ่งหมื่น เมื่อเขาซื้อไปปุ๊บเขาจะขายใครเขาต้องคิดเลยเฮ้ยเราซื้อมาห้าพันเราซื้อมาหมื่นเขาต้องขายได้มากกว่านั้น
อ่า ครับ
อย่างนั้นมันจะมองมีค่าแต่ถ้าให้ฟรีไปปุ๊บเขานึกจะขายตกรถเขาขายร้อยเดียวก็ได้
อ่า
ถูกไหม
ใช่
เห็นไหมเพราะเราถึงบอกว่าอย่าทำอะไรที่มันได้ฟรีหรือได้ง่ายๆ
อ่า
ให้เราตั้งกฎ ของเราดีกว่าว่าให้มันอยู่ประมาณนี้
พี่ใหญ่มีใครสวดมีใครแบบสวดแบบกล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 เท้าเลยมีไหม
อ่าตอนนี้ก็ถามว่ามีไหมมีแต่ก็ส่วนน้อยอีกอะ
อ่า
น้อยไม่ถึงห้าคนอะ
อ่า
อ่าจากที่เช็คมาทั้งหมดนะไม่ถึงห้าคนแต่ส่วนใหญ่เราจะได้บวก
ครับ ครับ อ่า
คือเราเป็นเจ้าเดียวที่หนึ่งอย่างแรกเลยพระไม่เหมือนใคร
อ่า
ช่อก็ไม่เหมือนใครนะครับมันค่อนข้างชัดเจน
ครับ ครับ
แม้แต่เนื้อโลหะก็ไม่เหมือนเขาแต่ที่เราไปดูดูมาโลหะผมว่าอ่อน
ครับ อ่า
อ่าเราจะบอกว่าเก๊แท้เทียมอะไรพูดไม่ได้
อ่า
โดยมารยาทเพราะเขาอาจจะแท้ในสไตล์ของเขา
อ่า
จากที่เขาเก็บมาก็ได้
พี่พี่ใหญ่ก็แท้ในสไตล์ของพี่
อ่าเพราะว่าเราเราจะเราจะได้เนื้อมากกว่าเนื้อเรานี่อันดับแรกเลย
ครับ
มาก่อนเลย
ครับ
เพราะเนื้อเนี่ยถ้าเนื้อไม่ถึง
อ่า
อ่ะมันก็จบแล้ว
อ่า
ถ้าพิมพ์ไม่ได้มันก็ไม่ใช่แล้ว
ครับ
นี่เราเนื้อได้พิมพ์ถูกจบ
ครับ
เราได้เปรียบตรงนี้
ครับ
นะครับ
พี่ใหญ่ถ้าพี่ใหญ่เราบอกที่มันบอกว่าพี่ใหญ่มีโรงงาน
อ่าก็ต้องไปเดินดูที่ว่าเราเราอยู่ตรงไหน
อ่า
อ่าเรามีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไปดูได้นะครับคือสถานที่ตั้งของสมาคมก็ชัดเจน
ครับ ครับ ครับ
อ่าอาจจะบอกว่าโรงงานเนี่ยไอเราก็ไม่รู้นะไอโรงงานของในความหมายของเขาคืออะไรเพราะเขาไม่เคยมาสัมผัสกับเรา
ครับ ครับ
นะครับ
คนที่เคยสวดสวดพี่ใหญ่มันมีมีใครไหมมาที่ศูนย์แล้วมาเฮ้ยพี่
มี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 สามท่านนะครับก็
อ่าแล้วมา
ก็คุยว่าเออมันเป็นพระที่ดูแล้วมันไม่น่าใช่นะมันเยอะไป
อ่า
ความคิดเขามาไงแต่เราไปห้ามความคิดเขาไม่ได้
คือ ถ้าเยอะไปนี่เขาเขาตีไม่ใช่เป็นธรรมดา
คือเขาเขาเอนตี้เราเลย
อ่า
เฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้พระมันเยอะ
ครับ
มันจะมาอยู่กองเป็นที่เดียวกันไม่ได้
อ่า
คือมีไอ้นั่นก็มีไอ้นี่ก็มีความคิดเขามาอย่างนั้นนะไอ้เราก็บอกว่าเออเราห้ามความคิดท่านไม่ได้นะครับแล้วเขาก็โชว์เออพระในคอมาเพิ่มเขาบอกว่าแบบนี้หาได้ไหมบอกผมหาไม่ได้หรอก
อ่า ครับ ครับ ครับ
เพราะท่านมีองค์เดียวในโลกหรือเปล่าไม่รู้
อ่า
อ่ะแต่ถ้ามันแบบดูแล้วมันมีเยอะอ่ะเดี๋ยวจะหาให้แต่ปรากฏว่าเราเราก็เองก็ไม่รู้จักเพราะมันมีพระเป็นลักษณะสไตล์เดียวเราเห็นชัดเจนแล้วว่าคุณเล่นแนวนี้นี่
อ่า ครับ อ่า อ่า อ่า
นะแล้วเราไม่สามารถจะ
หาในแนวเขาได้
เออใช่มันอาจจะมีองค์เดียวในโลกก็ได้ใช่ไหมเพราะพระมันเราไม่รู้ว่า
ครับ
มันมีทุกเนื้อทุกพิมพ์ทุกโอ้โหมากมายนะครับมันจะไปกำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้
แล้วสมเด็จมีกลิ่นหอมว่าไง
อ่าตอนไปกินหอมตอนนี้อ่าโดนจองไปแล้วครับตอนนี้แปดชุด เป็นทางการ แปดชุด
เปิดชุดเท่าไหร่ถามตรงๆ
อ่าชุดละห้าแสน
เฮ้ย
อ่าผมเปิดจริงขายจริงรับเงินจริง
มันมีคน
อา
มันมีคน่ที่ไหนมามาเช่าเอาไง
อ่าล่าสุดเนี่ย
อ่า
ตรงๆเลยนะ
อ่า
วันจันทร์เนี่ยผมซื้อตึกอันนี้ละ สามล้าน ผมเอาเงินตรงไหนมาซื้อ ผมก็ไม่ได้ไปหลอกลวงเขาเขามาเขามาดูแล้วปุ๊บแล้ววางเงินแล้ว
อืม ไอ้ตึกที่เป็นสำนักงานอ่ะนะ
อ่าครับตอนนี้ตอนแรกเราเช่ามีอ่าอ่าผู้ใหญ่เช่าให้เราสามปีตอนนี้เปลี่ยนมือแล้ว
อ่า
อ่าสามล้านพร้อมโอน
อ่า
ตกลงกันเรียบร้อยวันจันทร์ซื้อขายแล้ว
อ่า
เห็นไหม
เพราะสมเด็จมีหอมมีกลิ่น
กินเห็นไหม
อ่ะพี่ใหญ่มันก็มีคนเถียงว่าไอ้มีกลิ่นหอมมันอยู่มาร้อยกว่าปีเนี่ย
ใช่
มันยังมีกลิ่นได้ไง
อย่าลืมว่ากำยานนะกำยานเนี่ยอ่าจากที่จากที่ผมคุยมาเนี่ยมาจากลาวครับ
เขาผสม อ่า
ใครๆก็ไปสั่งซื้อที่ลาวไอ้กำยานชนิดนี้มีที่ลาวที่เดียว
อ่า อ่า
นะไม่ใช่บอกว่าปาลงปารีสไม่ใช่เพราะว่ามีเฮียท่านหนึ่งท่านอยู่ที่ฝั่งลาว
อ่า อ่า
แล้วก็บอกว่า กำยานซื้อจากที่นี่
อ่า
ทุกประเทศต้องมาซื้อที่นี่
อ่า
อ่าเราก็บอกอ๋องั้นก็คงจะจริงนะเพราะว่าเออกินแล้วบอกว่าเขาว่าแม้แต่อยู่ที่น้อยๆก็มีกลิ่น
ครับ ที่ประกาศไปรับซื้อไปห้าพันองค์สมเด็จมีกลิ่นเนี่ยมีใครมาขายยัง
อ่าตอนนี้ไม่มี
เอ้า
ไม่มี มีแต่มาโชว์ผมก็มีฉันก็มี
เขามีเหรอ
มีแค่นั้นเอง
มีแต่ไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะคือเก็บน้อย
เก็บน้อย
เก็บน้อยเขามาเห็นเราตกใจโอ้โหเก็บมาได้ไงบอกว่าอ๋อไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราแค่สะสมขำๆ
อ่า อ่า
ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีราคาค่างวดพุ่งขนาดนี้
ครับ
แล้วก็จองไปแล้วแล้วก็โอนมาจำมาเรียบร้อยแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปทำสัญญาซื้อขายตึกเลย นะครับก็เป็นเรื่องที่ดี
อ่า
เพราะแรงศรัทธาไงหนึ่งถ้าของไม่มีพุทธคุณเขาจะมาเช่าทำไมถ้ามีความรู้เขาจะมาซื้อทำไม
ถ้าเขาไม่มีความรู้เรื่องพระที่มีอยู่เขาเขาจะไปซื้อทำไม
ใช่แล้วแล้วเราจะมีเซอร์ไพรส์อีกก็คือวันอังคารมีเซอร์ไพรส์อีก
อะไรกัน
อ่าสมเด็จพ่อเงิน
อ่า
นะครับก็
นัดผมเหรอ
ก็มีวางวางขายกันแบบโอ้โหแบบราคาพุ่งปื๊ดเลย
ที่ไหน
อ่าคู่ละหนึ่งล้านบาท
ที่ไหน
อ่าที่ศูนย์ผม
เฮ้ย
เห็นไหม เขาบอกแล้วเราบอกว่าช่อละล้านเขาบอกขอคู่ละล้านได้ไหม
อ่า
อ้าวเราก็ยินดีเพราะเขามาด้วยใจไงอ่ะเห็นว่าจะเห็นว่าแปดคู่หรือไงเดี๋ยวดูก่อน อ่าเราขายจริง ถ้าคนเช่า
อ่า
ไอ้คนที่คุยว่าขายนู่นนี่นั่นผมไม่เคยเชื่อ
อ่า
ผมว่างๆก็บอกให้โชว์เงินหน่อยนะ
เอาอย่า
จะได้รู้
อ่าโชว์มา
อ่าเราจะได้รู้ว่าคุณขายจริงแต่ผมมาขายจริง
เฮ้ยโชว์เดี๋ยวก็โดนภาษีดิ
ไอ้ไอ้ตรงนี้ถ้าเราไม่ได้เป็นนิติบุคคลอีกอย่างเขาจะไม่เสีย
อ่า
แต่ถ้าเราเป็นคนธรรมดาไม่เสียยังไงก็ไม่เสียแต่ถ้าว่าเป็นแบบนิติบุคคลที่มีการแบบสมมติสมาคมอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
โดนนะ
อ่า
ภาษีแต่ของผมมันอยู่ระหว่างก็เลยรอด
อ่า
อันนี้เรามาหาว่าเราเลี่ยงภาษีไม่ได้เพราะว่าหนึ่งมันยังไม่มีระเบียบออกมา
อ่า
ถ้าระเบียบออกมาเราถึงจะเสียนะครับภาษีรายได้
อ่า
อ่าแล้วตอนนี้เราไม่ได้เสีย
อ่า
นะครับจะย้อนหลังก็ไม่ได้เพราะว่าเราเป็นบุคคลธรรมดาอยู่
ครับ
นะครับเพราะว่าเราเราเพิ่งจะเปิดแต่ว่ายังไม่อนุมัติ
อ่า
ถ้าอนุมัติเดี๋ยวค่อยว่ากัน
พี่พี่ใหญ่นอกจากหลวงพ่อเงินหลวงสมเด็จแล้วเนี่ยพระอื่นๆมีคนมาตำหนิพี่ใหญ่มาว่าเฮ้ยแม่งเฮ้ยใหญ่แม่ง
ก็ผมว่าเป็นส่วนน้อยนะ
เออ
ผมว่าเป็นส่วนน้อยไม่ใช่ว่ายังยังล่าสุดที่ผมได้ข่าวมาเนี่ยส่งมาปุ๊บไอ้องค์กรนี่เก๊แน่นอนผมบอกว่าไอ้พระผมไม่เก๊หรอกไอ้คนพูดอะเก๊
ครับ เออมันไม่เคยมาที่องค์กรนี้ไม่
เพราะว่าบางคนแบบเอามาเช็คไงไอ้เราก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เอ่ยนะ
อ่า อ่า
ว่าเอนตี้อะไรมากมายผมแต่ผมว่าเขาน่าจะมีอคติกับผมมากกว่า
อ่า
แต่ผมก็บอกว่าไอ้การที่จะไปยึดว่าไอ้ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นผมว่ามันเป็นไปไม่ได้
ครับ
แล้วผมก็บอกว่าเรื่องเถียงเรื่องเกี่ยวกับน้ำยากับกล้อง
อ่า
ผมใช้คู่กันไง
อ่า
แต่บางคนใช้แค่อย่างเดียว
อ่า
แล้วตัดสิน
อ่า
แต่ผมใช้คู่กัน
อ่า
ผมใช้ให้เกิดประโยชน์มากกว่า
ครับ
อ่าทีนี้คนมันก็มองว่าเออจริงเว้ยถ้าใช้คู่กันแล้วถ้าไม่มีสิ่งนี้ไอ้นี่แทนได้
อ่า
ถ้ามีสองอย่างผมว่า work กว่า
ครับ
และอย่างคนมันจะเชื่อถือมากกว่า
ครับ
แต่ถ้าแบบแบบสมมติเอาง่ายๆเอากล้องพันเอ็กซ์
อ่า อ่า
ไม่ได้ต้องพกจอไหมต้องแบกจอต้องแบกกล้อง
ไม่ต้อง อ่า
ไปไหนก็ต้องคืออยากดูพระแท้ต้องเอากล้องไปใช่ไหมต้องเอาจอไปใช่ไหมแบกเหมือนคนบ้าหอบฟางอะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมนี่เรามีน้ำยาหยดติ๊กก็จบ
อ่า
อ๋อมีปึ๊บพระกล้องก็มีแล้วกล้องเราพกพา
อ่า อ่า
สะดวกไง
ครับ
เห็นไหม เดี๋ยวนี้มันต้องทำอะไรให้มันเล็กลงไม่ใช่โอ้โหเป็นบ้าหอบฟางนะ
ครับ
มันจะได้แบบว่าไปไหนแล้วรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันไม่เกะกะไม่ไปกีดขวางคนเขารอบข้างนะ
เป็นชอบเป็นชอบประกาศรับซื้อไหมตอนนี้
ไม่มีนะเรารับนะเราให้เวลาสองเดือนด้วยนี่จะว่า
ไปให้ให้ให้เวลาไปทำมาสองเดือน
เออยังไม่ยังไม่มา
ยังไม่มา
สงสัยยังจะหาพิมพ์ไม่ได้
<laughs> ใช่มันบอกว่าเป็นงานถ้าถ้าเป็นงานพระอาจารย์มึงต้องมีแน่นอน
มีต้องมีแน่นอนแต่ไม่มีต้องไม่มีไม่มีผมดูแล้วผมให้เล็กเช็คแล้ว
ต้องมี ไม่ใช่ ถ้าถ้าถ้าคุณคิดว่าเป็นงานท่าพระจันทร์ของของของพี่ใหญ่เนี่ย มึงต้องมีมาขายดิ
โอ้มันต้องมันต้องออกมาเยอะแล้วแล้วรูปมันต้องมีมาแล้ว
เออมันต้องเอาไว้ เออ
ไม่ไม่ต้องมากอ่ะเราอย่าเพิ่งไปอิงว่าท่าพระจันทร์นี้ดีกว่า
อ่า ที่ไหนก็ได้
เราดูดูเราดูในเฟซก็พอ
อ่า
ถ้ามันมียังไงมันก็ต้องปรากฏ
อ่า
ในเฟซเนี่ยใครมีอะไรมันต้องโชว์ถูกไหม
ได้ อ่า ครับ
ยังไม่เห็นเงาเลย
ยังไม่เห็นเงาเลย
อ่ะ
แล้วบอกแล้วมาบอกว่าเป็นงานท่าพระจันทร์ยังไม่เห็นเงา
อ่าเพราะเพราะว่าเขาสรุปก่อนไงคือออกตัวก่อนเฮ้ยโจมตีก่อนเฮ้ยแต่กระแสมันไม่มาเพราะคุณไม่มีหลักฐาน
อ่า เออ
อ่าถ้าคุณมีหลักฐานหรือคุณไปเจอมาเงี้ยโอ้ยอยู่ตรงนี้ร้านนี้ถ่ายชอบชอบแล้วก็ลงเฟซว่ามีจริง
อ่า
เออมันก็เราก็โดนแน่ๆช่อละแสนอ่ะโดนแน่ๆ
โดนแน่ๆเอาแน่
อ่ะทีนี้ปรากฏว่าไงไม่มีมาเลย
ไม่มี
มันแล้วยอมรับว่ามันไม่มีจริงๆแล้วพิมพ์ก็ไม่มีแบบพิมพ์เราด้วย
ไม่มีจริงๆครับ
เราก็บอกเออเฮ้ยเรายังมาเทคกับอาจารย์ธวัฒน์เลยยังไงก็เฮ้ย
เอา
เอาให้ฟันธงมาเลยบอก แล้วของเราคือได้เปรียบอีกดันแม่เหล็กดูติดด้วยวันนั้นอ่ะคืออ้าวเราอยู่กับเราไม่มาลูกค้ามาแล้วมีแหวนแล้วมาลองลองอ้าวตายห่าติดไม่รู้เรื่องเลยอยู่กันตั้งนาน
อ่า อ่า อ่าอ่า
เห็นไหมก็เป็นเรื่องใหม่เออเฮ้ยทำไมเราไม่รู้เรื่องเลยว่าอยู่กันมานานนี่คือนี่คือเราไม่รู้จริงๆว่ามันติด
ครับ
เรารู้แต่ว่าชุดนี้ติดเราก็เลยแยกเอาไว้แต่ไม่คิดว่าไอ้ชุดไอ้ชุดหลักหลักพันห้าร้อยองค์มีมันดูติดด้วย
ครับ อ่า อ่า
คือเราไม่รู้เลยไง
พี่ใหญ่ฮะฝากข้อคิดให้คนติดตามเฟซ YouTube หรือพี่ใหญ่นิดนึงครับ
อ่าก็อ่าอย่างผมเนี่ยถ้าท่านใดจะจะมาหาผมเนี่ยผมแนะนำว่าให้ โทรสอบถามนิดนึงเพราะบางทีผมไม่อยู่นะครับ
อ่า
แล้วการเล่นเล่นพระเนี่ยคือท่านต้องดูหลักความเป็นจริงนะครับแล้วก็ความเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ไหมที่เขาจะเก็บนะปู่ย่าตายายหรือบุคคลเก่าๆอาจจะเก็บนะครับเล่นหาเล่นต้องมีสตินะครับเหมือนขับรถนะครับถ้าคุณประมาทคุณก็ลงข้างถนน
อ่า ครับ ครับ
เหมือนการเล่นพระไม่ว่าชนิดใดก็แล้วแต่
แค่นี้ครับสวัสดีครับ